สำหรับวันนี้ก็จะขอดิมบายเรื่องการปฏิบัติถึงความเป็นพระอนาคามีมกักเป็นการสืบต่อจะวันก่อนเขาเรว,ว่าบรรดาทางพทธบริษัทจะศึกษาในการปฏิบัติหรือว่าเวลาที่น้อมจิต,ตจนนเพอือพิจารณาพระธรรมฐานในด้านการปฏิบัติ ตามแบบฉบับที่เขาปฏิบัติกันมาใน,นดับแรกให้ทวนต้นไว้เสมอเพื่อทรงอารมณ์ให้เป็นปกติผลเรื่งการปฏิบัติที่จะมีผลจริงๆนี่เราหมายถึงว่าเอาผลกันจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าทำนั่นเขาแช่อารมณ์พิจารณาเป็นสำคัญ การใชอารมณ์ภาวนานี่เป็นการยับยั้งจิตไม่ให้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านั้นเองนี่ตอนนั้นการยับยั้งจิตให้มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ของฌานเป็นบันไดที่ก้าวเข้าไปสู่วิปัสสนาญาณการทรงจิตเป็นฌานยังไม่ใช่มักไม่มีผลแต่ด้วยเราก็จะทิ้งไม่ได้ นักปฏิบัติต้อประกอบกิจสามอย่างพร้อมกันคือหนึ่งอธิสินสิกามีศินบริสุทธิ์คำว่าศิลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่สักว่ว่าบริสุทธิ์เฉพาะมันั่งภาวนาต้องบริสุทธิ์ตลอด24ชั่วโมงอธิจิตสิขกาต้องมีสมาธิทรงตัว ให้จิตน้อมอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลาคำว่าสมาธิประกาการตั้งใจว่าตั้งใจไว้าเฉพาะจุดเดียวคืออารมณ์ที่เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นกุศลนี่มันมีมากอย่างจะเป็นอะไรก็ช่างตามที่เราต้องการจุดนั้นเราจะนึกไว้เสมอทธิปัญญาศิกขาพิจารณาตามแบบฉบับ ในระดับของสังโยชน์ที่เราจะิึงตัดแล้วก็มีอารมณ์ทรงอารมณ์ที่เป็นกุศลจำที่จะต้องเข้าถึงในขณะนั้นถ้าอารมณ์ทรงตัวแบบนี้หมายความว่าจะขณะใดที่เราจิตคิดอยู่ในด้านของกุศลเขณะนั้นที่ว่าจิตของเราทรงศีลทรงสมาธิ แล้วถ้ามีปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันหาเมชาทิพทุคขาความเกิดเป็นทุกข์เชลาราทิพุคขาความแก่เป็นทุกข์ระนำ้ำทิพยุขังความตายเป็นทุกข์โศกะปริเทวัทุกรโทมนัสเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลาดพากจากของจะรักของชอบใจเป็นทุกข์รู้จักว่านับตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วทุกตัวนี้มาจากไหนทุกตัวนี้มาจากตัณหาคือความทงยานอยากจิตติดติดอยู่ในโลกีวิสัย มีอุปายทานเป็นเครื่องยึดมัน่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือว่าเมื่อราติดยึดมัน่นถือมั่นในร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราก็เลยลืมความตายเมื่อลืมความตายจิตก็ประกอบเป็นความชั่วที่เรียกว่าอกุศลคำว่าอกุศลนี่ก็แปลว่าไม่ฉลาด สร้างกรรมที่มันเป็นปัจจัยความเดือดร้อนทั้งเราและบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นอุศลรรคอารมณ์ของเราจะไม่ทำต้อง,องไ,มไม่จับอย่างนี้จะต้องทำลายความอยากประเภทนี้เสียใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันห้าว่ากันห้ามันเป็นเราจริงหรือหรือว่าเป็นของเรา ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นคนเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้เราเคยคิดอยากจะตายบ้างไหมเคยคิดอยากจะป่วยบ้างไหมคิดอยากจะให้ร่างกายมันร้อนจัดมีบ้างไหมคิดอยากจะให้ร่างกายมันหนาวจัดมีบ้างไหมเราคิดบ้างหรือเปล่าว่าเราต้องการการกระทบกระทั่งจากคำวาจาเขาบุคคลอื่นที่เป็นที่ไม่ทอบใจของเรามีบ้างไหม หรือว่าเราต้องการการกระทําของคนอื่นไปที่ไม่ถูกใจเรามีบ้างไหมถ้าการอย่างนี้จิตเราไม่เคยคิดอยากจะได้แต่ว่ามันมีบ้างไหมละ่ะถ้าการอย่างนี้มันปรากฏกับเราไหมถ้ามันปรากฏก็แสดงว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแม้แต่ลมที่เราทรงอยู่ปราถนาอยู่มันก็ไม่เป็นที่ที่พึงปราถนาของเรา นี่ใช้ปัญญากันแบบย่อๆเรียกว่ามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นการตัดตัวเกิดและการตัดตัวทุกข์ถ้าตัดตัณหาได้มันก็ทุกตัดทุกได้ถ้าตัดตัณหาไม่ได้มันก็ตัดตัวทุกข์เป็นได้ตัณหาที่มีความสําคัญที่สุดก็คืออยากเกิดาณะใดยังมีความอยากเกิดอยากทรงอยู่ไม่อยากตาย ขณะนั้นไม่มีทางยังต้องเกิดรับทุกต่อไปจนกว่าจะมีปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริงเรื่องนี้ขอยกไว้ที่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงพระอนาคามีย้อนถอยหลังไปนิดเื่อการที่จะทรงอารมณ์เป็นประโสดาบันเขาทรงได้กรรมฐานอะไรบ้าง กรรมฐานนี่ทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตายก็ได้ให้จิตมันนึกไว้เสมอลืมตายอยู่ทรงอารมณ์อยู่ให้มันนึกไว้เสมอเวลาทํางานทํากายก็ทําไปจิตอยู่ในการงานเวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระก็บจิตอยู่ในเรื่องของการพูดหยุดพูดหยุดทํานอนจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไป ผู้คนที่จะเป็นบัณฑนาบันตัสกายทิไดิดดเล็กน้อยนั่นก็คือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ความเมาในชีวิตในร่างกายยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตายยังรักสวยยังรักงามแต่ทว่าก็คิดว่าไอ้ความสวยความงามนี่ไม่ช้าก็าพังสลายตัวไปก็มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายครางนี้จะต้อง ถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆก็ให้มันเกิดดีกว่านี้เ่อเนื้อแท้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความเกิดสิ่งที่เราต้องการคือผลิพานถ้าลมจับผลิพานนึกถึงผลิพานอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐานการนึกถึงความตายเว้นไปโดปกติเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน นี่เมื่อจิตเราจับพุทธิพันธ์แล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่าไอ้คนที่จะก้าวเขาไปสู่พุิพันธ์เขาใช้อะไรบ้างไปเบื้องต้นอันดับแรกก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจา้ารีกว่าพุทธานุสติกรรมฐานยอมรับนักือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารีกว่าธรรมานุสติกรรมฐานยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์ เรียกว่าสังขารสติกรมฐา,านแล้วว่าจิตใจของเราตั้งไว้ใจใจไว้เสมอว่าจะทรงศินให้บริสุทธิ์เพราะว่าถ้าสิลของเราไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องมีโอกาสไปอาบายภูมิขึ้นชื่อว่าบายภูมิทั้งสี่มีนรกเกเรสุรกายสติเลชนันเราไม่ยอมไปเราจะไม่ไปได้ก็เพราะสายมีศีลบริสุทธิ์ มีกำลังใจควบสินที่ควบคุมสินอยู่เป็นปกติไม่คลาดจากจิตอย่างนี้เรียกว่าสีลานุสติกรรมฐานแล้วก็พิจารณาต่อไปไว่าไอ้สินนี่จะทรงยันได้เพราะอาศัยอะไรผู้ควบคุมก็เพราะอาศัยพรม,มีหารสีถ้าเรามีพรม,มิหารสีแล้วสินมันไม่บกพรองสมาธิก็ทรงตัว อย่างนี้เราผมมีหารสีเ่เพื่อกรรมฐานก็ไดาา้ทันเรียกว่าผมมีหารสี่ตรงตัวตอนนี้ผมมีหารสี่ที่จะทรงได้ดีจริงๆอาศัยอะไรเป็นสําคัญอาศัยฮิริลาโอตปะคือฮิริความอายต่อความชั่วโอตปะเกรงกลัวผลงความชั่วใจโทษเป็นทุกข์การอ,อย่างนี้เมื่อจิตทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็ช่อว่าเราเป็นปโสดาบัน นี่ควาจริงไม่ต้องไปนั่งหลับตายก็ได้ให้จิตวันทรงอารมณ์อย่อย่างนี้เป็นปกตินั่งหลับตาอ่านตำราฟังเทศพอเลิกแล้วจิตนิอยากจะอิจฉาคนน้นอยากจะดนได้คนนี้อยากจะว่าคนนั้นอยากกันแกล้งคนนี้อย่างนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติมันก็ลงอบาย,ยภพมมทุกชาติไม่เกิดประโยชน ประโยชน์ที่จะเกิดจร,จริงๆก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัวนี่ถาว่าจะทําอย่างนี้แล้วจิตจะเป็นชานไหมมันก็ต้องเป็นชานชาหนังรัว่าการเก่งหมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ให้มันอยู่พร้อมๆกันไม่ใช่ไล่เดี้ยทีละอย่างจิตมันทรงตัวอป็วนตกวติ อารมณ์จะเป็นขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ยอมลับเมื่อสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมาจิตมีสภาพทรงตัวจิตมีสภาพทรงตัวหมายคิดอยู่เสมอนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าฌานฌานนั่งหลับตานะี่ฌานไม่จริงมันต้องฌานลืมตาหลับตาหรือลืมตามีสภาวะจิตเสมอกัน ทัาทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ตามอารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้วอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์ความเยือกเย็นเมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติท่านก็เรียกว่าพระโสดาบันไม่เห็นจะมีอะไรยากตอนนี้สำหรับพระสกิทาคามีมีอารมณ์เช่นเดียวกับพระโสดาบันถ้าสกิทาคามีมัก ก็เพิ่มกำลังรวบรวมกำลังจิตที่เป็นภูมิหานสี่ให้ทรงตัวแข็งกร้าวขึ้นเพราะว่าประโสดายังมีความรักในเพศยังมีความโลกคยอยากรวยแต่ไม่ละเมิดศีลยังมีความโกรธจะฆ่าเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้เพราะเกรงศีลจะขาดยังมีความพยายาบาตจองล้างจองผลานแต่ไม่ทำ ยังมีความลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนวนพัน์แต่ไม่ลืมความตายจะเห็นว่าอารม์ของพ่อโสดาบันไม่มีอะไรมากเป็นชาวบ้านชั้นดีรีมาพระสกิทาคามีสกิทาคามีมักนะยังไม่ผลสกิทาคามีมักเก้าขึ้นมาอันดับแรกจิตเราก็ทรงพระมีหารสี่เป็นกรณีพิเศษ นอกจากจะโกรธแล้วไม่ทำอันตรายเขาในด้านประสูนดาบันกำลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทานใครเขาทำให้เราโกรธนั้นเราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธถ,ถ้าศีิทาคามียังมีโกรธแลวโกรธแล้วก็คิดจองด้วยยังมีการจองผูกโกรธเอาไว้ตอนนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมันแทรกสูงขึ้นมา ที่พรมีหารสีเมื่อใดกบเมื่อเวลาใครก็ทำความไม่ดีให้เราโกรธที่ที่ไม่ถูกใจก็แล้วมีก้อยอารมณ์คลายลงมันก็ช้าหน่อยไม่ได้คลายทันทีอัน,นี้น้อมเราไปเกี่ยวอ๋อคนที่ก็าทำให้โกรธที่เราหน้าสงสารเรายคนที่ทำความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอาบบายภูมิ ถ้าต,ต้องตกนรกมันแสนจะลำบากร้อนก็ร้อนไฟร้อนก็ไฟธรรมดาหลายล้านเท่ายังมีสันพาวุทธมาสับพันอีกนี่เขาต้องมีโทษหนักทุกขเวรนาหนักพ้นจากนรกมาเป็นเปรตแสนจะลาบากนับได้พันได้หมื่นแสนชาติจึงกว่าจะพ้นหมื่นแสนกลับลรไม่ชตดแล้วต้องมาเป็นอสุรกายเต็มในความหิวโหย ต้องมาเป็นสติเรชานซึ่งไม่มีใครให้สิทธิใดๆทั้งหมดอาจจะเพราถูกเขปล่อยให้อดตายบ้างถูกกุมเหงนในรายไม่มีกฎหมาย,มมมายมเพื่อเพื่องควบคุมจิตคิดอยู่ว่าคนที่มีอรม์ชั่วอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสารปล่อยเขาตกมือไปข้างเดียว ให้เขาชั่วไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชวด้วยกรรมใดที่เขาทำให้เป็นเครื่องเจ็บใจกขทุกข์ะเตือนใจเราให้อาภายัยอย่าลืมไว้าอาตอนให้อาภัยตรงนี้จะกว่าจะให้ได้ที่ต้องใช้เวลาสองวันสามวันหรือสองชองั่วโมงสามชั่วโมงถ้าเร็วเข้ามามันมียังมีโกรธจึงมีพยาบาทแต่ก็มีอารมณ์ให้อาภ,ายอภยัยทานไม่ถือโทษไม่เอาผิดกับเขาให้อาภัยเขา แ่อย่าลืมนะว่ายังมีความโกรธจะมีความสบัินี่เป็นสกิทาคามีมักเบืองตนนี่สกิทาคามีมักเบืองปลายตามพระบาลีธรรมบว่คพระาสกิทาคามีบันเทาความโลภบันเทาความโกรธบันเท่าความหลงมันเท่าตราาางไหนทำยังไง มันเดาทำโลกก็บรรเทาความโลภแล้วก็มีจาคานุสติกำฐานเป็นกำลังใจแทนที่จะโลภอยากได้กลับเป็นอยากให้เขาการแสวงอาชีพโดยสมาชีวะถ้าไม่กล่าวว่าเป็นความโลภได้มาอารมใจคลายในการติดในสมบัติการหามาเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลีงสามีภรรยามีความจําเป็น ต้องหาการหาได้สมาชีวะเขาจ้างเราให้กันเดือนถูกแล้วก็ให้กันเดือนแพงเราทำความดีไม่ใช่ความโลภก,การค้าขายลงทุนน้อยได้กำไรมามากมีฐานะสูงขึ้นแต่ว่าเป็นการค้าเป็นแต่ไม่ได้ความสุจริตไม่ใช่ของเหลวมันบอกว่าเป็นของดีการซื้อขายบอกราคากันตามปกติเขาพอใจเขาเอาไปได้กำไรมากกัได้กำไรน้อยไม่สำคัญ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสมาชีวะตอนนี้สําหรับทรัพย์สินที่ได้มาเป็นสนดาบันยังเกาะมากได้ว่ามาถึงพระศีทาคามนีนึกถึงเสมอเมื่อชีวิตอยู่จําเป็นจะต้องใช้ต้องหาแต่รมหนึ่งคิด,คดว่าไอ้เรากับมัน,นีไม่ใช้กับจากกันไม่ช้าไม่มันก็เราไปข้างหนึ่ง เอออณาคามนีวันนี้น่ากลัวไม่ถึงจิตใจมันก็เฝ้าจาัดก,การยึดไม่ใช่ว่าเฝ้าจาัดก,การหาหาตามปกติแต่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรากับมันจะลอ,กอนกอดกันอยู่ตลอดเวลาไม่ตายจากกันไม่ฆ่าจากกันอันนี้ไม่มีคิดไว้เสมอว่าเรากับมันนี้ไม่ใช่ก็สลายต่างคนต่างไปก็มีกําลังใจคิดโดยด้วยความไม่ประมาท สำหรับความโกรธพระนาคาม,มีก็เคร่งครัดเดื่องคมมีฐานสีในด้านอภัยทา,านถ้ามีอภัยทา,านมันมันเทาลงแล้วความโกรธมันเทาไม่ใช่หมดมันด้านความหลงในร่างกายก็ก็พิจจรณาแล้วว่าไอ้ร่างกายนี่มันสวยสดงดงามก็จริงแต่แต่ที่ว่ามันเต็มไปได้วยความสขกหลก,สกโสโครกไม่มีการทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องใช้กายกตาโนสติอสุภกรรมฐานมีอารมณ์เข้มแข็งขึ้นเป็นอันว่าพสกิาทาคามีต้องเพิ่มจาคารสติกรรมฐานเข้ามาในด้านสมถะภาวนาเพิ่มโทมิหารสีให้มีกำลังสูงขึ้นและก็เพิ่มกายกตาโนสติกาสุปกรรมฐานรวบรวงรวมเข้ามาอีก เป็นกำลังใจเป็นปกติจิตก็พร้อมจะคิดถึงว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโรคเป็นของไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อได้สุดจนต้องสลายตัวเราจะไปนัน่งมัวเมาในทรัพย์สินยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรแต่ก็ยังเกาะแต่ก็ปล่อยง่ายให้ง่ายสงเคราะห์ง่ายให้อภัยทานง่าย เห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็ไมไปด้วยความสุขสงแต่บางครั้งมันก็สวยบางครั้งก็เป็นที่ปรารถนาแต่ว่าจิตถอยออกมาหาได้ง่ายๆยังไม่ถึงก็หมดเลยนี่เป็นมิสัยของพระสิทธาคารีนี่วสกิธีทธาคามีผลถ้าจิตทรงได้แบบนี้เวลามันจะหมดเสร็จแล้ว เป็นอนุภาพรเรื่องพระนาคามีก็เลยยังไม่ต้องพูดกันเช่นใบสนิทถึงว่าถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามนีนี่ถ้าตายเต้าขึ้นไปอย่างนี้แต่มันไม่ยากเพราะมันขึ้นไปเรืชั้นไปถึงอนาคามีพระอนาคามีเพิ่มอะไรนี่ทุนลามีมาแล้วทั้งหมด กานาคามีสิ่งที่เพิ่มสำคัญที่สุดในด้านสมถภา,าวนาสำหรับวิปัสนาภาวนาเนะี่ยต้องเป็นไปตามปกติคือพิจารณาขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตามที่กล่าวมาให้จิตมันส่งตัวเมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตัวนี้มีกำลังทรงตัวมากขึ้น อารมณ์ที่เพิ่มต้องเข้ามาพิจารณาอีกนั่นก็คือสกายะกายกานุนสติกาสุปกรรมฐานตอนนี้ต้องมีอารมณ์ทรงตัวทรงตัวมากขึ้นกว่าพระสิกธ,ธาคามีเพราะเป็นการตัดการมราคะให้เด็ดขาดกวบกวิปัสนาญาณแล้วก็ใช้พรมิหรในกาสินสีเคร่งครัดยิ่งขึ้น คำว่าเคร่งนี่มาเชียนนั่งหลับตาทั้งคืนทั้งวันมันใช้ไม่ได้ห <c oughs> ลับตาทั้งคืนทั้งวันนี่ใช้ไม่ได้ต้องอารมณ์ปกติล้วมันมีความรู้สึกอยู่คือ <c oughs> อารมณ์ปกติว่ากายร่างกายสกปรกมันเป็นชิ้นบินทอนเหมือนก็บส้มเดินได้ แล้วก็ใก้การโกรธกันพยาบายกันไม่มีประโยชน์อะไรคนเต็มไปด้วยความทุกคนต้องแก่ม่ต้องตายมัต้อเจ็บอยู่แล้วก็มีความทุกข์ไม่ควรจะทํากันเป็นอันว่าเรื่องพระนาคามีนี้นั้นเอาไว้วันพรุงนี้เวลาพูดหมดแล้วต่อที่นี้ไปะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดารงจิตให้มันกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกเวลาหยใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่หายใจออกไม่ใช้คำภาวนาและพิจารณารำรอธิยาสายยึ่นกวา่าจะได้ยนิยนพิญญาบอกบมดเวลา